วันนี้ไปแม่สอดครับนี่วันนี้ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังถึง รายได้ของคนขับรถน้ำมันก่อนอื่นก็ ฝากคนที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเดี๋ยวผมจะหาสาระดีๆมานำเสนอครับวันนี้ผมจะพูดเรื่อง รายได้ของคนขับรถมันเหมาะสมกันไหมกับที่เราขับรถ นี่ครับ แต่ละบริษัทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะบริษัท พี ที นี่นะ บริษัท พี ที นี่นะครับผมว่ามั่นคงนะครับใครที่อยากขับรถ ผมแนะนำเลยเนี่ย พี ที กับ เอ เอ็ม เอ นะครับแต่ส่วนมากเขาจะเรียกอาม่าเนาะแต่ชื่อของเขาชื่อ เอ เอ็ม เอ นะ นี่ครับบรรยากาศที่คลังไทยออยล์ อันนี้ก็รถคันที่ผมขับ ไปขอนแก่นมาลุยงานเมื่อกันหมดเลยยังไม่ได้ล้างเลยครับ โอเคไป ต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้ฟัง มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังถึงเรื่องรายได้การขับรถน้ำมันเนาะเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยว่าเงินเดือนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เผื่อใครที่สนใจอยากจะขับเนาะจะได้เผื่อเป็นแนวทางเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องรายได้เนาะผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับรถน้ำมันที่ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนเคยคิดไหม ว่ามันมีน้ำมันอะไรบ้างที่ขนส่งน้ำมันเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าอยากขับรถน้ำมันอยากขับรถน้ำมันเนี่ยก็ยังมีพี่ๆน้องๆที่เคย ขับรถอยู่กับผมด้วยกันเนี่ยก็ติดตามผมอยู่ก็จะพอทราบอยู่ว่ามีประเภทไหนบ้างแต่ผมก็จะพูดให้ทุกคนที่ยังไม่เข้าใจ ได้รู้เนาะว่ารถน้ำมันเนี่ย มีรถน้ำมันที่ผมขับมีมีแบบไหนบ้างสายงานของผมคือสายงานน้ำมันใสเนาะน้ำมันใสคืออะไรน้ำมันใสที่กลั่นออกมาใช้เติมรถยนต์รถมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นดีเซลแก๊สโซฮอล์เบนซินอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเรียกน้ำมันใสก่อนที่จะมาเป็นน้ำมันที่เราใช้เนี่ยที่จะเป็นสีให้เราเห็นเนี่ยเขาก็จะเอาไปกลั่นกลั่นออกมา น้ำมันทุกชนิดเนี่ยจะเป็นน้ำมันสีใสหมดเลยนะทุกคนที่เขาฉีดสีมาที่เป็นสีเขียวสีส้มสีเหลืองอะไรที่ทุกคนเห็นน่ะคือเขาฉีดสีเพื่อแยกชนิดเนาะเวลาขนส่งจะได้ไม่ไม่ผิดพลาดเวลาเราไปส่งที่ลูกค้าอย่างเงี้ยเรารับออกมาเราได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราคือน้ำมันอะไร ก็บางทีมันเกิดมีกรณีนี้ที่ ลงน้ำมันผิดอะไรอย่างเงี้ยปรับป้าย product ผิดแต่น้ำมันไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้เดนออกมาดูก็ไม่ทันได้ทราบว่าเกิดข้อผิดพลาดเขาก็เลย ฉีดสีมาเพื่อแยกชนิดเนาะ ก็เอาเข้าประเด็นเลยทุกคนทุกคนคิดว่า เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับทุกคนลองเดาดูว่าขับรถน้ำมันเนี่ยเงินเดือนประมาณเท่าไหร่แต่พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมก็น่าจะพอทราบเนาะ <laughs> อย่าพูดเลยมันช้ำเอ่อ ให้ทุกคนลองเดาดู มีตัวเลขในใจแล้วเดี๋ยวผมจะบอกของผมจะเป็นน้ำมันส่งต่างประเทศเนาะมันก็จะมีสายงานของผมน้ำมันใสเนี่ยก็จะมีงานลงปั๊ม งานน้ำมันต่างประเทศแล้วก็จะมีงานโอนคลังเนาะแล้วแต่ความถนัดเนาะก่อนที่ทุกคนจะไปขับเนาะทุกคนก็ควรจะรู้ว่าตัวเองชอบงานสายไกลสายใกล้สายยาวสายสั้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะเรื่องเงินเดือนก็จะไม่หนีกันเงินเดือนก็จะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะเงินเดือนเนาะ งานของการขับรถเนี่ยก็จะ ไม่ได้ โอ ที นะใครที่อยากขับรถไม่ได้ โอ ที นะจะกินเงินจะกินเป็นค่าเที่ยวนะกินเป็นค่าเที่ยวของผมนี่กินเป็นค่าเที่ยวก็เงินเดือนจะได้ทุกเดือนแต่ถ้าเกิดไม่มีงานก็ไม่ได้ตังค์นะทุกคนก็จะได้เฉพาะเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเกิดเรามีงานอย่างเงี้ยแต่ของผมมันจะดีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้างานเยอะเราก็ได้เยอะตามงานแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถในสัญญาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะประกันรายได้เนาะถึงประมาณเงินเดือนบวกค่าเที่ยวบวกอะไร สองหมื่นห้าพัน ถึงประมาณ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน ประมาณนี้ทุกคนของผมเนี่ย เอ่อมันจะไม่คงที่เนาะงานของผมต่างประเทศเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากมาขับก็ลองลองพิจารณาดูก่อนนะ เงินเดือนมันก็จะอยู่ประมาณ แล้วแต่ว่าถ้างานเยอะ งานเยอะงานวิ่งได้เป็นเที่ยวมันก็จะได้เยอะงานที่วิ่งน้อยก็ได้เยอะที่ผมเคยได้น้อยสุดก็จะประมาณเดือนนึงอยู่ประมาณอยู่ประมาณหมื่นห้าประมาณนี้ทุกคน ถ้าไม่มีงานวิ่งเลยนะก็จะได้เงินเดือนกับค่าเที่ยวเที่ยวสองเที่ยวอย่างเงี้ยเดือนนึงอ่ะแต่ก็ของผมมันดีอย่างตรงที่ว่า ถ้าเกิดผมไม่มีงานผมก็ไม่ต้องมาที่บริษัทนะผมก็ไม่ต้องมาสแกนนิ้วไม่ต้องมาอะไรนะผมก็รอดูไลน์กลุ่มอย่างเดียวว่าถ้าหัวหน้าเขาแจ้งงานปุ๊บเราก็ได้มาเนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบชอบ adventure นะแต่ว่ามันก็จะเสี่ยงความเสี่ยงมันก็จะมี ที่บริษัทนี้ก็เข้าออกหลายชุดครับทุกคน ที่เข้าออกหลายชุดก็คือ รายได้ไม่พอแล้วก็รายจ่ายเยอะเราก็เข้าใจเนาะคนที่แบบเรามาถึงจุดนี้ก็อยากจะขยับขยับขยับขึ้นไปตรงไหนได้ดีกว่าก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับผมผมว่าผมโอเคตรงนี้แล้วผมชอบในงานตรงนี้แล้วผมก็ไม่คิดว่ารอถ้าเกิดว่าบริษัทเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าจะยุบหรือจะอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่สำหรับผมผมว่าผมโอเคแล้วในรายได้นี้ผมก็คือรายได้ที่สูงที่สุดก็ประมาณสัก โอ้มัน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 ได้ไม่บ่อยอ่ะมัน สี่หมื่นถึงห้าหมื่นก็มีครับทุกคนแต่ว่ามันมันได้ไม่บ่อยเดือนนึงได้ปีนึงได้สักสามสี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่รายได้เฉลี่ยรวมรายปีอ่ะมันก็ไม่หนีกันมากครับทั้งในประเทศต่างประเทศอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ให้ทุกคนเป็นแนวทางเนาะเผื่อใครที่อยากจะสนใจอยากจะมาเหมือนที่เขาบอกอ่ะว่า ขับรถน้ำมันเงินไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเหมือนจริงที่เขาว่าแหละแต่มันจะมีอย่างอื่นที่แบบ เราต้องมาลองด้วยตัวเองเนาะผมก็อาจจะบอกได้ไม่หมดเนาะเพราะแบบมันมี <laughs> อย่างอื่นที่แบบ พูดไม่ได้มันก็แบบต้องมาลองด้วยตัวเองทุกคนแต่แน่ๆเลยหมื่นห้า สองหมื่นเนี่ยไม่ไม่ขาดแน่สองหมื่นห้าเนี่ยไม่ขาดแน่ทุกคนรถน้ำมันอะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะแต่ก็ไปเลือกเอาทุกคนว่าอยากจะได้ประสบการณ์แบบไหนแต่ถ้าคุณมือใหม่ๆนะผมว่าแนะนำเนาะ พี ที พี ที สีเขียวน่ะ จริงผมว่ารายได้มั่นคงแน่นอนบางคนสี่หมื่นเลยนะทุกคน เอ เอ็ม เอ ก็เหมือนกันเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็ สวัสดิการเขาโอเคนะแต่ว่ามันจะจุกจิกเรื่องคนขับเพราะว่าเราขับสองคนอ่ะมันก็จะมีปัญหาแต่ผมใจผมผมผมชอบขับคนเดียวมากกว่าผมไม่ชอบขับหลายคนเพราะว่า มีปัญหาแน่ขนาดเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอยู่บริษัทที่แบบ ขับสองคนแต่แบบคนละกะเช้ากับเย็นอย่างเงี้ยยังมีปัญหาเลยทุกคนถ้าเกิดขับสองคนแล้วแต่คนชอบถ้าเกิดว่ารู้จักกันมักคุ้นจริตตรงกันมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนาะอย่างว่าแหละคนขับอ่ะมันไม่ตรงกันมันก็ทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยที่บริษัทอ่ะผมเห็นที่คลังอ่ะตีกันอะไรกัน ประจำ ก็ไว้เป็นแนวทางทุกคนก็ อยู่ที่ประมาณนี้แหละสองหมื่นห้าถึงสามหมื่นมันไม่ได้เยอะอะไรเหมือนที่ทุกคนคิดหรอกบางคนอยากมาว่าเงินเยอะบางคนที่เข้ามาก็รู้แล้วว่าเงินน้อยบางทีเงินน้อยจริงแต่มันมาไม่ถูกจังหวะบางทีมันมี พักมีพวกเราก็ต้องพากันมามันถึงแบบ เข้าถูกทางมันก็ถูกถูกที่ถูกเวลาเนาะทุกคนจริงบางคนเข้ามาไม่ถูกจังหวะถูกเวลามันก็อย่างว่าแหละอ่ะลองไปตัดสินใจดูเผื่อเป็นแนวทางทุกคนเผื่อใครที่ สนใจก็ ลองมา ได้วงการนี้ต้อนรับเสมอครับแต่สำหรับผมผมโอเคแล้วผมไม่ไปไหนแล้วจนบริษัท <laughs> ปิดกิจการแหละค่อยหาบริษัทใหม่ อ๋อขอให้เป็นประโยชน์นะเผื่อใครที่อยาก มีความตั้งใจที่อยากจะลองอยากจะลองอย่างผมอะผมมาผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยนงานหรอกเปลี่ยนงานมันก็เท่านั้นแหละ ไปทุกคนเผื่อขอให้ทุกคนโชคดี ไปเจอกัน บ๊ายบาย